พวกเขากลับมาแล้วแจมฟิล์มสานต่อความแรงในซีรีส์วายเรื่องใหม่ เปิดกล้องถ่ายทำให้แฟนๆ ได้เฮกันเรียบร้อยแล้วสำหรับ Law of Attraction ทางช่องวัน 31 ผลงานคู่เรื่องใหม่ของคู่จิ้น แจมฟิล์ม แจมรชตะและฟิล์มธนภัทรล่าสุดความร้อนแรงเกินต้าน ส่งแฮชแท็กขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทันที โดยแจมรับบทเป็นครูพละ ส่วนฟิล์มรับบทเป็นทนายความ สำหรับซีรีส์เรื่อง Law of Attraction การันตีผลงานโดยทีมเขียนบทจากละครเรื่องคุณชาย และพี่หวอผู้กำกับละครเรื่องคุณชาย และละครเรื่องกาหลงมหรทึก